สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นแนวทางเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สมการ1สูตรครบ 3 ตัวบนระยะ ถือว่าเป็นระยะยาวอยู่ ดังนั้นรับชมอย่างมีวิจารณญาณที่ดี สูตรคำนวณนี้ใช้หลักร้อยคูณ3ค่ะ บวกกับหลัก10บนคูณ3บวกกับหลักหน่วยบนเท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก4บวก1บวก1ตามลำดับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการคำนวณของสมการสูตรนี้กัน เราจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 903 และก็ 99 หลักร้อยคูณ 3 3 9 27 บวกกับหลัก10บนคูณ 3 0คูณ3ได้ 0 บวกหลักหน่วยบนเลข 3 7บวก3ได้ 10 ใส่ 0 ค่ะ เดินหน้าไป 1 2 3 3บวก4ได้ 7 เดินหน้าไป 8 9 ดังนี้ ออกอะไรคะ 272 และ 09 272 และ 09 บางงวดอาจจะมาในตำแหน่งฝากฝั่งของล่างด้วยนะคะ แต่ว่าทีนี้เราดูแค่ 3 ตัวบนก็พอ หลักร้อยคูณ 3 2 3 6 พักไว้ บวกหลัก10บนคูณ 3 3 7 21 บวกหลักหน่วยบนเลข 2 6บวก1ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9 เดินหน้าไป 0 1 2 3 3บวก4ได้ 7 เดินหน้าไป 8 9 ขออภัย 0 9 เดินหน้าไป 0 1 2 2บวก4ก็ได้ 6 นะคะ เดินหน้าไป 7 8 ดังนี้ ออก 872 แล้วก็ 30 872 และ 30 มี 8 มี 7 มี 2 นะคะ ครบ 3 หลัก 3 ตัวบน ต่อไปหลักร้อยคูณ 3 3 8 24 พักไว้ บวกกับหลัก10บนคูณ 3 3 7 21 บวกหลักหน่วยบนเลข 2 4บวก1ได้ 5 5บวก2ได้ 7 เดินหน้าไป 8 9 0 0บวก4ได้ 4 เดินหน้าไป 5 และ 6 ออก 605 605 และ 16 ดังนั้นก็มี 6 มี 0 มี 5 มาภายใน 110 หน่วยบน หลักร้อยคูณ 3 3 6 18 เราทดไว้ บวกหลัก10บนคูณ 3 บวกตำแหน่งหลักหน่วยบน 8บวก5ได้ 13 ค่ะ ใส่ 3 เป็นตัวแรก เดินหน้าไป 4 5 6 6บวก4ได้ 10 ใส่ 0 เดินหน้าไป 1 2 ต่อมาออกอะไร 530 และ 62 530 และ 62 บางงวดก็จะมาในฝากฝั่งของล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็มี 5 มี 3 มี 0 แล้วก็แถม 62 ด้วย แต่ว่าบางงวดก็ไม่มาอย่างเช่น 2 งวดนี้ ก็จะไม่มีมาแผนกล่างใช่ไหม อย่างอันนี้ก็มีมาแผนกล่าง ดังนั้นเขาถึงเป็นสมการบนเพราะว่า เขาจะดูในฝากฝั่งที่แบบว่ามาแล้วก็ไม่ได้หยุดนะคะ ในอดีตนะ อนาคตก็ไม่สามารถอย่างรู้ได้ดังเช่นที่ได้เคยกล่าวไว้นั่นแหละ วันนี้นะคะอาจจะเป็นวันหยุดสำหรับหลายท่าน ปกติถ้าไม่ใช่5อะไรนะเขาก็น่าจะหยุดแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนให้มีความสุข แล้วก็ ว่างก็แวะมาฟังมาชมนะ พอเสร็จจากซักผ้าตากผ้านะคะ โอ้ไปแวะชมแคทหน่อยซินะคะ เป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวนี้นะคะ ยังเป็นสะเบื้องสะเจิ้งเหมือนเดิมบ่เนาะนะ หรือว่าหนักกว่าเดิมเนาะว่างั้นนะ <laughs> ไปเป็นกำลังใจให้นางหน่อยสิฮะรู้สึกว่านางจะสะเบื้องสะเจิ้งกว่าเก่าว่างั้นนะ หลักร้อยคูณ3นะ5 3 15พักไว้ บวกกับหลัก10บนคูณ3 3 3 9บวกกับหลักหน่วยบนเลข0ดังนั้น5บวก9เป็น14ใส่4เดินหน้าไป5 6 7 7บวก4เป็น11ใส่1เดินหน้าไป2 3ถัดมาออกอะไรคะ4 5 3และ1 1 4 5 3และ1 1เราก็มี4มี5มี3นะ มาฝากฝั่งล่างด้วยแหละ1 1เบิ้ลนะคะมาล่างปีนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่นะคะ มาดูในตำแหน่งของหลักร้อยคูณ4คูณ3 4 3 12ทดไว้บวกหลัก10บนคูณ3 5 3 15บวกหลักหน่วยบนเลข3ดังนั้น2บวก5ได้7 7บวก3ได้10ใส่0เดินหน้าไป1 2 3 3บวก4ได้7เดินหน้าไป8 9ออก8 7 8 2นะ7 8 2แล้วก็6 7ก็มี7 8 2มาฝ่ายในตำแหน่งของ110หน่วยบน หลักร้อยคูณ3 3 7 21พักไว้บวกหลัก10บนคูณ3 3 8 24บวกหลักหน่วยบนเลข8 1บวก4ได้5 5บวก8เป็น13ใส่3เดินหน้าไป4 5 6 6บวก4ได้10ใส่0เดินหน้าไป1 2รู้สึกจะผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าเอาใหม่หลักร้อยคูณ3 3 7 21บวกกับหลัก10บนคูณ3 3 8 24บวกกับหลักหน่วยบนเลข2 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7ค่ะ นะ7บวกกับ1 8 9 0 0บวก4ได้4 4เดินหน้าไป5 6นะเมื่อกี้สงสัยจะผิดแถวหรือเปล่านะคะ เลยไม่มาเลยสักหลักเลยออก478นะ478แล้วก็91ก็มา110หน่วยบนของงวดถัดมาทีนี้เราเลื่อนมาเผื่อเนาะเราก็มาดูที่ตำแหน่งหลักร้อยคูณ3 4 3 12พักไว้บวกหลัก10บนคูณ3 3 7 21บวกหลักหน่วยบนเลข8 2บวก1ได้3 3บวก8ก็เป็น11ใส่1เดินหน้าไปนะคะ2 3 4 4บวก4ได้8เดินหน้าไป9 0ดังนี้ค่ะ ออก 812 และ 46 812 และ 46 มี 8 มี 1 มี 2 ครบ 3 หลัก 3 ตัวบนในงวดถัดมา เราก็เหลือบดูข้างบนนะ สูตรก็ยังคงเดิมนะคะ หลักร้อยคูณ 3 ก็คือเลข 8 3 8 24 พักไว้ บวกหลัก 10 บนคูณ 3 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกหลักหน่วยบนเลข 2 เอาแต่หลักหน่วยรวมกัน 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 ใส่ 9 เดินหน้าไป 0 1 2 2 บวก 4 ได้ 6 เดินหน้าไป 7 8 ดังนี้เราก็พักไว้ งวด ก่อนหน้านี้มาหามแล้วก็มาเบิ้ลนะคะบนนี่มาหาม 202 นะ หลักร้อยกับหลักหน่วยตัวเดียวกัน ถัดมาล่าง 66 นะ หลักเดียวกัน หลักแต่ละหลักตัวเดียวกันนะ ดังนั้นก็มาอย่างนี้เลยนะคะ 202 ก็แถม 66 ด้วย เรามาดูสูตรคำนวณนี้ในงวดถัดไป หลักร้อยคูณ 3 บวกหลัก 10 บนคูณ 3 บวกหลักหน่วยบน เท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก4บวก1บวก1ดังนี้ เรามาดูหลักร้อยคูณ 3 2 3 6 พักไว้ บวกกับหลัก 10 บนคูณ 3 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกหลักหน่วยบนเลข 2 ดังนั้นเหลือแค่ 6 บวก 2 ก็จะได้ 8 ค่ะ เดินหน้าไป 9 0 1 1 บวก 4 ได้ 5 เดินหน้าไป 6 และ 7 ทบทวนใหม่นะหลักร้อยคูณ 3 2 3 6 6 บวกกับ 0 คูณ 3 ก็ได้ 0 บวกกับหลักหน่วยบนเลข 2 6 บวก 2 ได้ 8 เดินหน้าไป 9 0 1 1 บวก 4 ได้ 5 เดินหน้าไป 6 7 อันนี้คือผลลัพธ์ของสูตรสมการคำนวณครบ 3 ตัวบนนะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อาจทราบว่าสมการนี้จะเดินต่อเนื่องไปหรือไม่แต่ประการใดนะ สูตรนะคะ หลักร้อยคูณ 3 บวกหลัก 10 บนคูณ 3 บวกหลักหน่วยบน เท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก4บวก1บวก1ดังนี้ พิจารณากันไป เดี๋ยวขอทักทายเพื่อนๆตอนท้าย วันนี้ก็จะแวะมาให้สมการพอสังเขปก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาแวะดูมาชม ก็ขอฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆทุกคน หวังว่าทุกคนก็คงสบายดีตามอัตภาพเนาะ ใครมีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่ของเราไป ทุกคนที่มาดูดิฉันเนี่ย ดิฉันคิดว่า น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือไม่ก็รุ่นน้องไปไม่นิดนะ ก็คืออาจจะไล่เรียงกันนั่นแหละอาจจะรุ่นน้องสักนิด หรือรุ่นพี่สักหน่อยนะ ก็ ถือว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดที่มารักมาชอบแนวทางในการวิเคราะห์เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรามา ลองมาชอบ ในแนวทางเดียวกันแบบนี้ แล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่ละ ฉันก็คิดว่าทุกคนก็มีศักยภาพ แล้วก็มีความคิด วิเคราะห์แยกแยะมากพอที่จะรู้อะไรนะคะ ดังนั้นดิฉันก็ไม่ต้องพูดมากในเรื่องพวกนั้น เพราะว่าทุกคนต่างโตเป็นผู้ใหญ่ ใช่ไหม เดือนนี้เดือนตุลาแล้วนะ จะถึงกลางเดือนตุลา ถ้าผ่านเดือนตุลาไปเนี่ย เหลืออีก2เดือนก็จะสิ้นปีละ เราก็จะไปปีใหม่ปี67เราก็จะแก่กันไป1ปีนะ ไวมากท่านผู้ชม เนี่ยแป๊บๆต้นปีแป๊บๆปลายปีเนี่ยผ่านพ้นไปอีกแล้วนะคะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ฝนตกหนัก ทุก ที่เนี่ย ทุกๆปีปีก่อนๆจะตกหนักหลายเดือน เฉพาะปีนี้จะมีแค่ตกปีนี้ ก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย พื้นที่ใกล้เคียงที่เคยน้ำท่วมจะต้องท่วม แต่ตอนนี้คือมันยังดีกว่าเดิมนิดนึง ก็คือไม่เห็นน้ำท่วมเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่า ปีนี้ฝนค่อนข้างที่จะน้อยกว่าปีอยู่นะ แต่พอตกมาก็เดือนนี้ไม่ได้รดน้ำสวนเลย ค่าประปาเป็นศูนย์เลย ค่าไฟฟ้า ค่าฟ้าเป็นศูนย์ แต่ประปายังไม่มา แต่ประปาน่าจะใช้อยู่ แต่มันอาจจะไม่ถึงหน่วยอย่างเงี้ยนะ เป็นต้นนะ <laughs> อย่างไรก็ตามเพื่อนๆแคปไว้ก็แล้วกัน ครบ3ตัวบนสูตรนี้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์หลักร้อยคูณ3บวกหลัก10บนคูณ3บวกหลักหน่วยบนเท่ากับ x เดินหน้าไป3จังหวะบวก4แล้วก็บวก1อีก2จังหวะ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังที่ปรากฏในหน้าจอ ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันก็ไม่อาจทราบว่าตัวแปรดังกล่าวจะเดินต่อเนื่องหรือไม่อย่างไรนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชม ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ที่ทักทายเข้ามา บางคนถึงแม้ว่าสมการของดิฉันยังไม่เดินยังคงจะถามหาดิฉันอยู่ ดิฉันก็ มีความรู้สึกละอายแก่ใจนะ <laughs> เพราะว่าคุณจะถามหาดิฉันทำไมเนี่ย เนาะ แต่คุณถามหาดิฉัน ดิฉันก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง ก็ถือว่า คงจะชอบกันด้วยใจจริงๆอะเนาะ ก็ไม่ได้ดูว่าสมการจะเดินหรือไม่อย่างไร ก็อย่างเงี้ย มันแน่นอนอยู่แล้วอะว่าใครก็ไม่สามารถที่จะไปเดาได้หรอกคุณผู้ชม นะ ถ้าเดากันได้อะสมมุติดิฉันเดาได้อะดิฉันก็ จะอุบไว้ผู้เดียวเลยค่ะนะคะ ฉันไม่บอกใครหรอกนะ <laughs> แคปเจอร์แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโออื่นสวัสดีค่ะ